สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะพามาชมการจับปูจับปลาหาปลา ของพี่น้องเกษตรกรนะคะ เพื่อนๆเนาะ เดี๋ยววันนี้มีทั้งยกยอ
ใหญ่ปุ้นน่ะ
มีทั้งยกยอแล้วก็มีทั้งแหนะคะ
เออที่แม่มัดเข้ามาเนี่ย
เพื่อนๆลองดูนะ
น้องปอมาถ่ายไอ้ปานเร็ว
อันนี้เขาจับไปแล้วนะคะ จับไปแล้วเสร็จแล้วเราก็มาหาปลากันอีกครั้งหนึ่ง เขาประมูลไปแล้วนะคะเขาเอาแต่ปลาใหญ่ไป ของเราก็จะเหลือแต่ปลาเล็กๆนะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะว่า ปลาเล็กปลาน้อยนะมันมีปลาอะไรบ้างเนาะ อันนี้เป็นชีวิตของ ลูกทุ่งของบ้านพี่กันตรีนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ทอดแหแล้วเดี๋ยวมาดูโอ้โหได้เยอะจังเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันได้ปลาอะไรบ้าง ลองมาดูนะ มาแล้วทอดแหมาแล้ว โอ้โห มาแล้วได้เยอะมากๆเลย ค่ะตอนนี้เราทอดแหหนึ่งโครมนะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะได้ปลาอะไรบ้าง
จานคลองความเนี่ย
ความเนี่ย
ได้ปลาขาว
จานติดหลังไปเนี่ย
โอ้โห
ก้อน
เอาอะไรใส่ตรงไหนได้ปลาขาวเนาะ
ก่อน
หักไม้ลง
เห็นไหมคะ ชีวิตของลูกทุ่งนะคะ เราหาปูหาปลากินได้เนาะไม่ต้องไปซื้อ มีทั้งแหมีทั้งยกยอนะวันนี้ญาติพี่น้องทั้งนั้นเลยมากันเนาะ นะเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศอาจจะไม่เคยเห็นเนาะเดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะพามาชมหาปลาเอาโหมาแล้วมาแล้ว ได้ทั้ง ยกยอและอันนี้เป็นแหนะเพื่อนๆนะดูนะ อ่ะ เป็นแหนะคะ ได้ปลาขาวนะคะปลาขาวหรือปลาสร้อย
ปลาสร้อยนะ
ปลาสร้อยนะคะ ลองดูนะ หนึ่งโครมโอ้โห คือเขาเหมาไปแล้วนะคะ ประมูลไปแล้วค่ะเอาปลาใหญ่ไปแต่ว่าเราไม่ต้องเสียตังค์นะคะ เพื่อนๆไม่เสียตังค์สักบาทเลย นะคะ ลองมาดูนะ อันนี้เป็นปลาขาวนะคะ หาปลาบ้านนอกเรามีอะไรก็หากินกันนะไม่ต้องซื้อนะคะ นะปลาขาวปลาสร้อยเอาไปทำปลาย่างก็ได้ ปลาร้าก็ได้นะคะ ทุกอย่างได้หมดโอ้ดิ้นดิ้นเลย กำลังเป็นๆเลย ปิ้งปลานะเพื่อนๆเนาะอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวกลางวันนี่คงจะได้อาหารตรงนี้แหละปิ้งปลานี่แหละ นะคะ มีทั้งยกยอ ยกยอนะคะ แล้วก็มีทั้งแหเนาะ ตะข่าย แล้วแต่ดวงนะคะเพื่อนๆ การหาปลาเนี่ย แล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะ นี่ อันนี้ข้อง ข้องเอาปลาใส่แล้ว โอ้โห สุดยอดเลย แป๊บเดียวจะได้ครึ่งข้องแล้ว มาดูข้างในเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย ดูสิ ปลาดิ้นๆ เลยนะ ทำปลาปิ้ง เดี๋ยวตอนกลางวันนี่คงจะทำปลาปิ้งกินกัน โห สุดยอดเลยจริงๆ เลย แป๊บเดียว แป๊บเดียวจะได้เต็มตะข้องแล้ว ใช้แหนะคะ แล้วแต่
ไม่เลยเนี่ย แปดออกไงนะ